เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสว่างซำโอง อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 พวกกับผมเป็นนิสิต คณะครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาพุทธบริหารการศึกษาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น ในรายวิชาสัมมนากิจกรรมการเรียนรู้เชิงพุทธบูรณาการ ซึ่งเป็นหนึ่งในรายวิชาหลัก ของหลักสูตร โดยมีอาจารย์ประจำรายวิชาคือพระฮอนด้าวาทสัทโธ ด็อกเตอร์และคณะ และมีประธานหลักสูตรคือ ดรสุนทรสายคำ ได้มอบหมายให้นิสิตได้จัดโครงการสัมมนาขึ้น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยกลุ่มพวกกับผม ได้รับผิดชอบในหัวข้อโครงการสัมมนาเรื่องภาวะผู้นำ ยุคดิจิทัลสำหรับผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ ทั้งนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 จึงใช้รูปแบบในการสัมภาษณ์ผู้บริหารตามประเด็น หัวข้อศึกษาต่อไปนี้ และนิสิตจะได้นำบทสัมภาษณ์ ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในชั้น จากการได้รับความรู้จากผู้บริหาร แลกเปลี่ยนในชั้นต่อไปขอขอบคุณครับ นำเรียน ผู้บริหาร ก็คือ ข้อคำถามนะครับก็คือหนึ่ง ขออนุญาตท่านผู้อำนวยการนะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้าน สว่างสมบูรณ์ นะครับผู้อำนวยการ นพดลโอสีภาครับ ขออนุญาตถามข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนจำนวนบุคลากรแล้วก็ จำนวนนักเรียน มีประมาณเท่าไหร่ครับ
โรงเรียนบ้านสว่างซำโองเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ปีการศึกษา 2564 นี้มี นักเรียน ทั้งหมด 58 คน โดยแบ่งเป็น ประถมวัยนี่ 19 คน ประถมศึกษานี่ 39 คน มี คณะครูนะครับครูประจำการนี่ 3 คน อัตราจ้าง 1 คน นักการภารโรง
ครับผม
1 คน ครับ
ครับ ซึ่งโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาด
ขนาดเล็กโรงเรียนขนาดเล็ก
เล็กใช่ไหมครับ ทีนี้ หัวข้อต่อมาอยากทราบเกี่ยวกับการบริหารจัดการ โรงเรียนของท่านผู้อำนวยการครับ มีกระบวนการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาในการบริหารโรงเรียน เป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็ได้ใช้ เทคโนโลยีที่ใช้ประจำที่สุดก็คือแอปพลิเคชัน LINE
ครับ
ในการติดต่อสื่อสาร ในการรับส่งงาน
ครับ
เพราะว่าแอปพลิเคชัน LINE จะใช้งานง่าย แล้วก็ไม่ยากเกินไป แล้วก็ ตอบสนองการใช้งานได้ดี อย่างเช่น มีเอกสารใบงานแล้วก็สามารถแนบ
ครับผม
มีรูปภาพอย่างเช่น เยี่ยมบ้านนักเรียน
ครับ
เราก็สามารถ ถ่ายแล้วก็สร้างอัลบั้มแล้วก็เข้าโหลด
จะเก็บใน
ในแอปพลิจัดเก็บในไลน์นะครับ
ไลน์ใช่ไหมครับ อ๋อ ทีนี้ หัวข้อต่อมานะครับในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนของท่านผู้อำนวยการมีการใช้เทคโนโลยี ในด้านใดบ้างครับ
ใช้เทคโนโลยีมาบริหารจัดการแทบจะทุกด้านนะครับ อย่างเช่นงานวิชาการ
ครับ
งานวิชาการนี่เราก็ใช้DLTV
ครับผม
ก็คือครูตู้
ครับ
นะครับเพราะว่าโรงเรียนขนาดเล็กมีครูไม่ครบชั้นอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ ส่วนด้านอีกด้านหนึ่งที่เห็นชัดคือก็คือการบริหารทั่วไป นะครับ เราก็ต้องใช้ แอปพลิเคชัน LINE นี่แหละครับในการ ติดต่อสื่อสารประชุมสั่งการสั่งงาน
ติดต่อ ครับผม ครับ
นะครับ ที่เห็นเด่นชัด
เป็นการ ขยายเขาเรียกว่าแจกจ่ายงานให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ในการบริหารจัดการ
ทีนี้หัวข้อต่อมาก็คือ โรงเรียน ของท่านผู้อำนวยการคือโรงเรียนบ้านสว่างซำโอง มีจุดเด่นหรือจุดเน้นในด้านใดบ้างครับ จุดเด่น
จุดเด่นของโรงเรียนขนาดเล็กนี่ก็คือการบริหารจัดการจะว่า ง่ายก็ไม่ง่าย จะว่ายากก็ไม่ยาก
โอ้ครับ
คือ การบริหารจัดการบางอย่างนี่ ง่าย
ครับผม
การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กบางอย่างง่าย แต่บางอย่างก็ยากเพราะว่าเราขาดแคลน
บุคลากร
บุคลากร และก็งบประมาณ แต่ บางอย่างก็ง่าย
อย่างเช่น
อย่างเช่น การเก็บข้อมูล
อ๋อครับ
การเก็บข้อมูลนี่ก็จะง่ายจะเสร็จเร็ว
ครับ
แต่ว่า อย่างเช่นงานภาคสนามอย่างนี้อย่างเช่นการบริหารจัดการด้าน ภาคสนามอย่างเช่นกีฬาลูกเสืออย่างนี้
ครับ
เราก็จะบริหารจัดการยากเพราะว่าครูกับนักเรียนกับกิจกรรมไม่ตอบรับกัน
อ๋อ
นะครับ
ทำให้บริหารงาน ไม่เป็นไปได้
ครับ
ตามความต้องการใช่ไหมครับ ทีนี้ ประเด็นที่อยากทราบก็คือ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้อำนวยการ
ตอนนี้ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์โรงเรียนได้รับจัดสรรคอมพิวเตอร์มา 5 เครื่อง
ครับผม
5 เครื่องแล้วก็ได้รับจัดสรรอินเทอร์เน็ต
ครับ
นะครับจากสพฐ นะครับก็ใช้ในการบริหารจัดการทั้งด้านการเรียนรู้
ครับ
นะครับที่สำคัญก็คือให้นักเรียนได้ใช้นั่นแหละครับ คือ โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือโรงเรียนบ้านสว่างนี่มีนักเรียน แต่ละชั้นนี่ไม่ถึง10 คน
ครับ
ก็คือ1 คนต่อ2 เครื่อง
ครับ
ก็ถือว่า
ถือว่า
ถือว่า
เพียงพอ
ปกติหรือเพียงพอกับโรงเรียนในต่างจังหวัดเพราะว่าเรา
อืม
ก็ขาดแคลนงบขาดแคลนอะไรต่างๆแต่เด็กได้ใช้ทุกคน
ครับผม
ครับได้ใช้ทุกคน
อืมทีนี้ คำถามต่อไป เรียนเชิญท่านคุณครู Pantita ได้สอบถามท่านผู้อำนวยการครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะอยากถามว่าเมื่อเกิดปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องภายในโรงเรียนค่ะและนอกโรงเรียนนะคะท่านผู้อำนวยการใช้ภาวะผู้นำใดในการแก้ปัญหาและแก้อย่างไรคะ
ปัญหาที่ส่วนมากและทุกโรงเรียนจะเจอก็คือปัญหาด้านวิชาการ
อืมครับ
ผู้บริหารต้องใช้ภาวะผู้นำด้านวิชาการ เข้ามา แก้ไข
ครับ
อย่างเช่น ผู้บริหารต้องรู้จัก หลักสูตรและมาตรฐานการเรียนรู้ นะครับ
อืมครับ
อย่างเช่น ปี 2561 ได้มีการเปลี่ยนแปลง ชื่อสาระ
ครับ
อย่างที่เราเข้าใจก็คือ การงานอาชีพและเทคโนโลยีกับ
ครับผม
กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ก็คือกลุ่มการงาน
อาชีพก็ตัด
อาชีพ ตัดคำว่า
เทคโนโลยีออก
และเทคโนโลยีออกมาเพิ่มที่กลุ่ม
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็มีการบริหาร จัดการหลักสูตรอย่างเช่นปี 2561 ก็จะเริ่มใช้ในป .1 ป .4 ม .1 ม .4 ปี
ครับผม
62 ก็ป .1 2 4 5 แล้วก็ม .1 2 ม
45
4 ม 5 แล้วก็ปี
ปี
2000
563
ปีการศึกษา 2563 ก็คือครบ
ครับครับ ครบทุกชั้นเลยอ๋อ
ทุกชั้น นะครับก็มีการ ผู้บริหารก็ต้อง ส่งเสริ
ครับผม
มสนับสนุน นะครับ แล้วก็โน้มน้าวใจให้ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคุณครูนี่ ได้เอาศักยภาพของตัวเองออกมาให้เยอะที่สุด
อืม
เพื่อพัฒนา คุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียน เพราะว่างานวิชาการนี่เป็นหัวใจหลักของสถานศึกษาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เราจะทำยังไงให้คุณครูเอาศักยภาพของตัวเองออกมา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มากที่สุด เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์
ครับ
เพราะว่าในแต่ละปีจะมีการวัดผลอย่างเช่นป .1 ก็ต้องสอบ RT
อืมค่ะ
ป .3
NT
ป .3 สอบ NT แล้วก็ป .6 ก็สอบ O-NET
ค่ะ
ครับผม
เนี่ยครับก็ต้อง ใช้ภาวะผู้นำทางวิชาการเข้ามา ในการบริหารจัดการและแก้ไขครับ
ค่ะส่วนคำถามต่อมานะคะอยากให้ท่านผอได้อธิบายแนวทางคำชี้แนะในอนาคตการเป็นผู้บริหารมืออาชีพควรเป็นแบบใดคะกราบเรียนเชิญค่ะ
อันนี้ไม่มี ผมมองว่าไม่มี ทฤษฎีที่ตายตัวในการบริหารจัดการ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ เพราะว่า แต่ละบริบทแต่ละสถานที่
อืม
ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการบริหารที่ดีที่สุดก็คือการบริหารตามสถานการณ์
อืม
อืมยืด
แล้วแต่
ค่ะ
ว่าเราจะเจอในสถานการณ์แบบไหน
ยืดหยุ่น
ภาวะสิ่งแวดล้อมแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ความสำคัญกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะสิ่งเล็กสิ่งน้อย
ครับผม
ค่ะ
นะครับ ให้ความสำคัญกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็การบริหารจัดการนี่ถ้าเราบริหารคนได้แล้ว
ครับผม
เข้าไปนั่งในหัวใจคน เข้าไปนั่งในหัวใจ คุณครู
ครับ
นะครับ เราก็จะสามารถบริหารจัดการทุกอย่าง แล้วสิ่งต่างๆจะตามมา
อืมค่ะ
ครับผม
นะครับ อย่าใช้อะไรเขาเรียกพระเดชพระคุณ
อืม
นะครับให้อย่าใช้พระเดชให้ใช้พระคุณ
อืม ครับ
นะครับ
อืมมันต้องมาคู่กัน
ใช้พระเดชมากเกินไปใช่ไหมครับ
ครับอย่าใช้พระเดชมากเกินไป บางอย่างทฤษฎีก็ใช้ไม่ได้นะครับ
อืมครับ
ในชีวิตจริง
ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะส่วนคำถามสุดท้ายนะคะท่านผอมีการประยุกต์ใช้หลักธรรมใดคะในการบริหารจัดการโรงเรียนค่ะ
หลักธรรมก็คือ ก็ใช้คุณธรรมที่เป็น หัวใจของผู้บริหารนะครับก็คือ
ค่ะ
อืม
พรหมวิหารสี่นะครับ ก็คือเมตตา
อืมค่ะ
ครับผม
กรุณามุทิตาอุเบกขานี่แหละครับ
อืมค่ะ
ก็คือมีความเมตตาต่อผู้ใต้บังคับบัญชาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ทีนี้ พวกกับผมนิสิตกลุ่มของพวกเราก็ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ นพดลโสสิทาผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านสว่างซำโองวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่ได้มาให้องค์ความรู้และประสบการณ์ แนวทางในการ บริหารจัดการโรงเรียนในอนาคต ถ้าเกิดพวกเรา โชคดีหรือว่ามีโอกาสที่จะไปสอบเป็นผู้บริหารหรือรองผู้บริหาร หรือเป็นผู้บริหารต่อไปก็จะได้นำแนวคิดของท่านผู้อำนวยการนพดลโสสิทา ไปเป็นแนวทางหรือประยุกต์ใช้หรือว่าไปเป็นต้นแบบ ในการปฏิบัติ ต่อไป ขอขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ